ได้เดินบิณฑบาตนี่มันเป็นอะไรที่รู้สึกที่แบบ แค่จับบาตรนะทุกคนมันมีความรู้สึกว่าปิติมาก ต้องเดินด้วยความระมัดระวัง เดินไปเรียนรู้ไปนะคะ เหมือนชีวิตของเราอะ หากเราไม่ เดินด้วยความระมัดระวัง ก้าวพลาด ก็อาจจะเจ็บตัวได้นะคะ การเดินบิณฑบาตก็เช่นกัน เราต้องเดินอย่างมีสติ ค่อยๆไป รู้ว่าระยะทางที่เดินไปนั้น เท้าเราจะต้อง เจ็บอย่างแน่นอน เพราะเราไม่ได้ใส่รองเท้าเดิน เราถอดรองเท้าเดิน พอ ใกล้ถึงวัดนะ ใกล้ถึงวัด ตอนแรกก็คิดอยู่เหมือนกันเนาะ ถ้าเราเดินแล้วเนี่ย เราไม่ได้อะไร เราก็ไม่เป็นไร อนุโมทนาค่ะ ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเราได้ทำหน้าที่ กิจของแม่ชีสำเร็จแล้ว คือเรา ได้ออกมาเดินบิณฑบาต แต่ทุกคนรู้ไหม บาตรที่ติ๊กเดินไปบิณฑบาตเนี่ย เต็มเลยต้องถือ ต้องถือกลับไป <laughs> ต้องเอาออกจากบาตรแล้วก็เดินถือกลับไป ก็รู้สึกปิติมาก แล้วก็ก่อนที่จะไปถึงวัดนะคะ ก็มีโยม โยมผู้ชาย ขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ รีบอ้อมหน้า แม่ชีตัดตัดหน้าไปก่อน แต่ไม่ได้ชนแม่ชีนะ แม่ชี แม่ชียังมีชีวิตอยู่รอดออกมา นั่นแหละ จอดปุ๊บ แล้วก็รีบนำมา ใส่บาตร แล้วก็นั่งลงไปกับพื้น แล้วก็รอรับพร โอ้โห ตอนนั้นปิติมากเหลือเกิน แบบ อืม ขนาดเราไม่ใช่พระนะ ขนาดเราเป็นแม่ชีนะ ถือศีลแปดข้อ เขายัง ศรัทธาเราขนาดนี้เลย อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เดิน ตามรอยของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ แม้เป็นเพียงเศษเสี้ยว แต่รู้สึกสุขใจเหลือเกินนะคะ เราไม่สามารถที่จะเลือกเกิดเป็นชายได้ใช่ป่ะ ถึงแม้เราเป็นหญิง ติ๊กว่าเรา ติ๊กก็คิดว่า คุ้มแล้วนะ คุ้มแล้วที่เราได้ ทำทุกสิ่งอย่าง ตามที่เราปรารถนา ถึงแม้ว่าเราตายไปเราก็สุขใจนะคะ สวัสดีทุกคน